สำหรับเรื่องเปรตในวันนี้ก็จะขอนำมาเปรตประเทศประเภทที่เรียกว่าเป็นปรัตถูปชีวีเปรตแต่ว่าปรัตถูปชีวีเปรตนี้ก็แบ่งเป็นสองอย่างด้วยกันคือประเภทที่มีอารมณ์อย่างหนักก็จะต้องคอยเสวยทุกขเวทนาไปนานจนกว่าจะพบกับคนที่เป็นญาติ แล้วก็ไม่สามารถจะดื่มกินอาหารอย่างใดอย่างหนึ่งได้อย่างนี้เรียกว่าปรัตถุปชีวีเปรตประเภทที่หนักมากสำหรับปรัตถุปชีวีเปรตที่มีประเภทมีกรมเบาใคร่จะหมดเปรตประเภทนี้สามารถจะกินน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำนองขบรรดาคนละสัตว์ที่ตายแล้ว หรือว่าน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองของบุคคลนั่งหลที่มีชีวิตอยู่ที่หลั่งไหลออกมาได้เป็นอันว่าถึงแม้ว่าจะเป็นปรัตตูปชีวีเปรตที่มีกรรมเบาที่สุดก็ยังมีทุกขเวทนามากวันนี้ก็อยากขอนำเรื่องราวของปรัตตูปชีวีเปรต จัดว่าเป็นเปรตประเภทที่มีกรรมเหลือน้อยที่สุดแล้วก็พบพระอริยเจ้าคือพระสารีบุตรถ้าเวลาพอก็จะนำมาเปรตท,ที่พบบรรดาท่านบุญบาศกผู้เจริญเพระกรรมฐานอย่างพวกเราปฏิบัติกัน <c oughs> มาเล่าให้ฟังอีกสเปรตหนึ่ง เป็นนั้นว่าเรื่องเปรตหน้าบายภูมิแล้วก็ของดกันเพียงแค่วันนี้ว่าเรื่องบายภูมินี้ถ้าจะพูดกันไปถึงสามปีมันก็ไม่จบขอนํามาเล่าไว้เพินป็นตัวอย่างเท่านั้นเรื่องนี้ก็ต้องปรารบพระสารีบุตรซึ่งเป็นอากาสาวกฝ่ายขวาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเ่ากล่าวว่าในการครั้งหนึ่ง พระสารีบุตรได้เข้าสมาบัติตามแบบฉำบับของพระอริยเจา้าคือพระอรหันต์ท่านได้เห็นเปรตผู้หนึ่งยืนเปลือยกายไม่มีเครื่องนุ่งหม่มร่างหน้าตาหน่าเกลียดสูบผอมมีร่างกายสะพรั่งไปไในเส้นเลยเอ็นเห็นเส้นเห็นเอ็นชัด ยิงได้ถามว่าดูก่อนนางเธอนี่มีความสุบผอมมากมีสี่โครงขึ้นมีเส้นเอ็นาำเต็มไปหมดไม่อยากจะทราบเธอเป็นใครจึงมายืนอยู่นาทีนี้นางเปรตนั้นตอบว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญดีฉันเป็นเป,นเปรต เมื่อเข้าถึงทุกติคือยมมาโลกในแก่นรกแล้วแล้วก็อาศัยกรรมชั่วนั้นยังไม่หมดยังไม่สามารถจะไปสู่มนุษย์สโลกได้ต้องผ่านสภาวะความเป็นเรตก่อนเพื่อเทระฟังและจึงถามว่าเธอสร้างกรรมชั่วอะไรไว้ในสมัยที่เป็นมนุษย์ ความชั่วดีทำที่เธอทำด้กายวาจาใจเป็นอย่างไรเนีเราอยากจะทราบผลของกรรมนั้นนางเปรก็ตอบว่าข้าแต่พันผู้เจริญขึ้นชื่อว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์นั้นจะมีคนที่เป็นพ่อคนดีแม่คนดีหและญายิคนดีที่มีจิตเริ่มใสในพระพุทธศาสนา จะพากัรชักชวนในฉันว่าจงให้ทานแก่สมณพราหมณ์ทั้งหลายและคนประเภทนี้ไม่มีไม่เคยมีใครชวนเพราะในกลุ่มของคนพูกฉันนั้นเป็นคนมิชาทิฏฐิไม่นิยมในการบำเพ็ญกุศลมีทานบบรมีเป็นต้นเจากนั้นเมื่อฉันตายจากความเป็นคนจึงมาเกิดเป็นเปรตแก้ผ้ามีความหิว มีความกระหายเบียดเบียนตลอดเวลานี่ถูกทรมานเช่นนี้หลังจากเกิดมาจากนรกแล้วก็ามาเป็นเปลตถูกทรมานเช่นนี้อยู่ห้าปีเสร็จแล้วนี่กรามนี่ก็เป็นผลของกรรมที่รีฉันทำไว้ในชาตก่อนที่ไม่ได้มีจิตเรื่มใส ในบรรดาท่านผู้มีศีลมีสมาธิมีปัญญามีอนุภาพมากเช่นท่านขอท่านผู้ทรงความเป็นใหญ่จะได้โปรดอนุเคราะห์ดิฉันด้วยเถิดขอท่านจงให้ทานอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วจงอุทิศกุศลกุศลมาให้ฉันบ้างขอท่านจงเปลื้องดิฉันจากความทุกนี้ได้เถิด นี่ฟังแล้วก็จําให้ดีเรทเขาไม่ได้บอกว่าให้แก่เขาเขาให้ระษาริบุตรให้ทานแล้วก็แบ่งอุทิศส่วนให้แก่เขาสําหรับท่านภาษาริบุตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอราหันต์ทั้งหมดก็มีใจเมตตาปราณีเป็นปกติอยู่แล้วพอรับคำสอนของสมเด็จพระบัณฑิตแก้วมาเป็นอย่างดี ยังได้รับคำว่าจะสงเคราะห์แล้วต่อมาเวลาเช้าหลังจากวินาศาเสร็จมาถึงที่ฉันพระตาหารเวลานั่นข้าวปลาก็หายากพระมีความเป็นอยู่แบบลำบากไม่มีความสุขสบายเหมือนพระสมัยปัจจุบันเช่นวัดเราข้าวได้มาบางวันก็พอฉันบางวันก็ไม่พอฉัน ท่านก็พยายามยึงได้ถวายข้าวประมาณหนึ่งคำกับผ้าประมาณมีพื้นหนึ่งประมาณเท่าฝ่ามือกับน้ำมีขันหนึ่งแก่บรรดาพิสุรูปหนึ่งแล้วกุธิสวนกุศลให้กน,นางเปรตนั้นพอท่านภาษารีบุตรเทระอุทิสวนกุศลให ข้าวน้ำและเครื่อง่งห่มก็บังเกิดขึ้นทันทีแกบรรดาน,นางเปรตนั้นร่างกายของนางเปรตนั่นก็เลิกจากความเป็นเปรตเป็นร่างกายที่บริสุทธิ์เป็นเทพปริดามีผ้าหนุ่งผ้าห่มอันเป็นทิพย์มีความสะอาดมีค่ายิ่งกว่าผ้าในแคว้งกาสี คำว่าผ้าในแฟงกาสีสมัยนั้นก็ถือว่าผ้าที่นั่นมีราคาสูงสุดเป็นผ้าดีที่สุดเึ็งกล่าวว่านางเมียพรนวิจิตงดงามมากแล้วก็เข้าไปหาท่านประสารีบุตรนี่เป็นอันฟังให้ดีนะว่าท่านพูดบำเพ็ญกุศลให้นั่นท่านเป็นพระอริยเจ้า พระอริยเจ้าทำผลนิดเดียวทำกุศลนิดเดียวย่อมมีอาสอนิสง์ใหญ่เพราะท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่เหมือนกับมนุษย์ธรรมดาที่ยังมีบาปติดตัวมากทำบุญแล้วบาปมันหนักบุญก็เลยมีกำลังน้อยไปหน่อยนางเข้าไปหาพระสาริบุตรแสดงการความสวยงามปรากฏชัดมีร่างกายเต็มไปด้วยแสงสว่างเพราะเป็นนางเทพธิดา พระสารีบุตรเห็นเข้าก็แปลกใจย่ยนี้ถามว่าดูก่อนนางเทพธิดาเธอมีวันณะงามอย่างยิ่งส่องแสงสว่างไปทั่วทุกทิศสถิตยอยู่ดุจจินด,ดวงดาวประกายฟึกเธอมีวันณะเช่นนี้เพราะอาศัยผลกรรมความดีอะไรเป็นผล แล้วก็วิมานของเจ้านี้มีสำเร็จแล้วปดีแก้วหลายบริการมีพวกสมบัติอันอย่างยิ่งมีมากมายเป็นที่รักน่าชื่นน่าชอบใจเพราะอาศัยกรรมอะไรของเธอดูก่อนนางเทพพิิดาเธอผู้มีอนุภาพมากเราขอถามเธอเธอเกิดในมนุษย์ได้ทำบุญอะไรไว้ รู้จึงได้มีอนุภาพอันรุ่งเรืองและมิตรสมีสว่างสวัยไปทั่วทุกทิศเพราะผลอกรรมที่เป็นกุศลอะไรนี่เป็นอันว่าคืนก่อนพภาษารีบทเห็นเธอในสภาพเปรตตอนเช้าท่านได้ได้แค่ข้าวนหนึ่งคำแล้วก็น้ำหนึ่งขันผ้านหนึ่งชิ้นประมาณหนึ่งคืบผู้ทิศส่วนกุศลให้เธอเธอเมีนิสง์ทั้งอย่างนี้ นี่ต่อไปว่านางเทพธิดาเน,นี่ยก็ตอบว่าท่านพระคุณเจ้าผู้เจริญเมื่อก่อนนี้ดิฉันเป็นเปรตเรื่อคุณเจ้าผู้เป็นมุน,นีก็มีความรู้มีความกรุณานในโลกเห็นดี่ฉันสูผ้ผอมถูกความหิวแผดเผาเลอยกายมีหนังแตกเป็นริว้วเป็นรอยสวยทุกขเวทนา ได้ให้ข้าวคำหนึ่งผ้าประมาณเท่าฝ่ามือผือนหนึ่งน้ำขันหนึ่งแกพิสุขแล้วที่ส่วนกุศลให้แก่ดิฉันผลที่ท่านได้กรุณาให้ข้าวคำหนึ่งนั่นที่พระคุณเจ้าให้แล้วดิฉันเป็นผู้ประกอบเลืกด้วยก,กามที่น่าปรารถนาคำว่ากามนี่แปลว่าความใคร่นะจะเป็นนึกถึงเรื่องอื่นเข้า ผู้ระ,ระกรบพริเริมที่นุกา่าความค่้ที่น่าปราถนาคือมีพวกสมียะบริโภคอาหารมีข้าวมีรสหลายอย่างเรียกว่ามีรสเป็นพันพันอย่างเรียกว่าเหมือนกับกินข้าวมาแล้วเป็นพันพันปีแต่ความจริงนางเทพธิดาเนี่ยเขาไม่ได้กินมันมามีความอิ่ม เหมือนกับคนที่มีการกิงข้าวสะสมเข้าแล้วเป็นพันพันปีแล้วข้าวอยู่ในร่างกายอิ่มขนาดนั้นขอเรอคุณท่านจงดูผลแห่งการที่ให้ภาพรมมประมานฝ่ามือที่ที่ฉันได้รับนี้เถิดในตอนต้นเขาบอกว่าที่เขามีร่างกายสวยงามเมียร่างกายอิ่มเอ,อิบเมื่อกินอาหารเป็นพันพันปีเพราะข้าวคาเดียวที่พระสาริบุตรให้ นี่ต่อไปเขาบอกถึงอัน,นิี้สงที่ภาษารี่บทได้ถวายผ้าประมาณหนึ่งคืบกับพระก็ประ่าเขาบอกว่าผ้าที่ท่านถวายประมาณหนึ่งคืบที่ได้บุตรที่สุศสนฉันรับแล้วมีอะไรสงอย่างนี้คือผ้าในแว่นแคว้งของพระเจ้านันทราชมีประมาณเท่าใดผ้านุ่งผ้าห่มของที่ฉันมีมากกว่านั้นอีก คือมีผ้าไหมผ้าขนสัตว์ผ้าปานผ้าายผ้าแม้ทั้งหลายเหล่านั้นทั้งกว้างทั้งยาวมีราคามีค่ามากห่อ,อยู่ในอากาศดีฉันเลือกเอาแต่ผืนที่พอใจมันนุ่มหมขอพระคุณท่านจงดูผลเนื่องการให้ข้าว แล้วต่อไปก็บอกว่าขอพระคุณท่านจงดูผลในการให้น้ําขันหนึ่งที่ดิฉันยันได้รับอยู่ขนาดนี้นี่เมก,กีเขาบอกว่าที่ก็มีผ้าเยอะแยะเป็นผ้าทิพนี่ที่พูดว่าผ้าขนสัตว์ผ้าอะไรเนี่ยเป็นผ้าทิพทั้งหมดเพราะว่าพระสารีบุตรถวายทานแก่พระองค์นั้นได้ผ้านหนึ่งคืบแล้วต่อไปเขาบอกว่าจงดูผลที่พระคุณเจ้าถวายน้ำหนึ่งขันแกพระรูปนั้น ผู้ที่ส่วนกุศลให้แก่ดิฉันดิฉันได้รับอานิสงส์อย่างนี้แล้วก็ชี้ให้ดูว่าสับปะรณีสี่เหลี่ยมลึกอันบุญที่สร้างไว้แล้วดีดีมีน้ำใสมีท่าราบเรียบมีน้ำเย็นมีกลิ่นหอมหาสิ่งเปรียบเทียบไม่ได้หมายว่าหอมชื่นใจเหลือเกินจะหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันมาเปรียบเทียบไม่ได้ แล้วก็ดาดาดไปได้ดอกบัวคือปฐุมชาติด้านดอกอุบลเต็มด้วยน้ำอันดาดาด,าดไปได้วยเกสรบัวนีฉันปราศจากภัยรื่นรมชื่นใจบันเทิงใจข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญนี่ฉันมานี่ก็เพื่อจะไหวพระคุณเจ้าผู้เป็นปราดด้วยความที่พระคุณเจ้านี่มีความกรุณาแก่ฉัน นี่ฟังไว้วก็จำว่าทำหรับการบำเพ็ญกุศลให้เปรตเขาต้องทำบุญแบบนี้ได้วความจริงอยากจะได้แต่สมเรื่องจะได้ได้ไม่ได้ก็ไม่ทราบเวลาไม่ค่อยจะมีนักจบกันแค่นี้ต่อไปก็อีกเปรตหนึ่งท่านภาสารีบุตรเห็นเปรตผู้อมโซมีแต่ซีโครงท่านผู้ป็นเป็นผู้เปลืยกายมีรูปร่างหน้าเกลียด้พร้อม มีตัวสะพั่งปฏิเส้นเองคือผอมท่านถามว่าเธอเป็นใครมายืนอยู่ที่นี่ทำไมนางเปรตนั้นตอบว่าเมื่อก่อนนี่ฉันเป็นมารดาของท่านคือได้ชาติไกลไปแล้วนานดิฉันได้เข้าถึงความเป็นเปรตที่เพียรพร้อมด้วยความหิวและความกระหาย เมื่อถูกความหิวครอบงำแล้วก็กินน้ำลายบ้างกินน้ำมูกบ้างกินเสมหะคือเสเลดที่เขาถมทิ้งบ้างนี่เรียกว่าเป็นเปรตที่อย่างดีแล้วยังพอกินได้และกินมันเหลวแห่งซากศพที่เขาเผาที่เชิญแต่ก่อนกินโอยหิตของหญิงทั้งหลายที่คลอดบุตรและโลยหิแห่งบรุษทั้งหลายที่ถูกตัดมือตัดเท้าและีรษะ ที่เป็นแผลหรือว่าโลหิตที่เขเป็นแผลที่ไหลมากินเนื้อกินเอ็นและข้อมือข้อเท้าเป็นต้นของหญิงของชายและหญิงที่ตายแล้วกินหน้องกินเลือดกินกินน้องกินเลือดแห่งสัตว์ทั้งหลายที่มนุษย์ทั้งหลายเขาเลี้ยงเพราะว่าไม่มีที่พึ่งไม่มีที่อาศัยเวลานอนก็เป็นนอนบนเตียงของบุคคลผู้ตาย ซึ่งเขาไว้ทิ้งไว้ในบัชาท่าเนเป็นเปรคนนี้เคยเป็นแม่ภาษาธิบุตรมาในสมัยประมาณพันชาตินางกล่าวว่าลูกเอ๋ยขอลูกจะให้ทานให้ทานแล้วอุทิศส่วนกุศลผลลบุญมาให้แม่บ้างแม่จะได้มีความถุกสุขจะได้พ้นจากการหิวจากการกินน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำนองสักทีหนึ่ง ท่านประสารีบุตรมีจิตอนุเคราะห์ได้ฟังคําของมารดานี่จําให้ดีในบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทว่านางเปรตที่เขาขอเนี่ยเขาไม่ได้ขอให้ให้แก่เขาโดยตรงว่าทําบุญอะไรก็ตามทําแล้วทิศส่งกุศลให้นี่จะเอาสักเรื่องหนึ่งเขาไม่ไหวท่านประสารีบุตร มีจิตแกนุเคราะห์มารดาได้ฟังคำข้งมารดาแล้วจึงปรึกษากับท่านโมคคัลลานะเทระและพระอนุรุตและท่านพระกปินะร่วมกันแล้วสร้างกุฏิเครืงสี่หลังในทิศท้งสี่แล้วถวายกุฏิเหล่านั้นเป็นของสงและให้ข้าวให้น้ำแก่สงอุทิศสงกุนสลให้แก่มารดา ขณะที่ที่ส่วนุศลน,นั่นเองข้าวและน้ำและผ้าก็บังเกิดเป็นจากผลแห่งความดีที่พระภาษานิบตรทำแล้วภายหลังนางมีร่างกายบริสุทธิ์สะอาดเป็นร่างกายเป็นทิพย์เป็นนางเทพพฤธิดานุ่งห่มผ้ามีค่ายิ่งกว่าผ้าแค็แฟงกาสีว่ดดับไปด้วยอาพรนวิจิตเข้าไปหาท่านประมหามกคลานะ ท่านพระโมคคัลลานะยังถามว่าดูก่อนนางเทพธิดาท่านมีวัน,นะงอกงามยิ่งนักวันะแปลว่าผิวพรรณส่องสว่างสวัยไปทั่วทุกทิศสถิตยอยู่ดุเจเดาประกายพึกท่านมีวัน,นะเช่นนี้เพราะกรรมอะไรเพราะผลที่สำเร็จแก่ท่านในวิมานนี้ก็เพราะสายกรรมอะไร แลพค่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นที่รักแห่งใจย่อมมันเกิดเกิดท่านเพราะอาศัยกรรมอะไรดูนกรน,นางเทพสินดาผู้มีอนุภาพมากอาจะมาขอถามเมื่อท่านเป็นมนุษย์ทําบุญอะไรไว้อันหนึ่งท่านมีอนุภาพรุ่งเรืองถ้ามีรัศมีกายสว่างสวัยไปทุกทิศอย่างนี้เพราะบุญอะไร นางเทพธิดาตอบว่าเมื่อก่อนดิฉันเป็นมารดาของท่านภาษาดิบุตรในชาติก่อนโน้นถอยหลังไปประมาณพันชาติไม่ได้ทําความดีไปเกิดเป็นเปรตเพียบพร้อมด้วยความหิวและความกระหายเมื่อถูกความหิวครอบงําแล้วจึงกินน้ําลายน้ำหมูกเสมหะที่เขาถมทิ้งแล้วได้กินมันเหลวแห่งซ่าศพที่เขาเผาอยู่บนเชิงตะกอน กินลอยหิตของหญิงที่คลอดบุตรและลยหิตแทงบุรุษทั้งหลายที่ถูกตัดมือตัดเท้าและศีรษะหรือที่เป็นแผลกินเนื้อเอ็นข้อมือและข้อเท้าของชายและหญิงได้กินหนองได้กินเลือดเขาสัตว์ที่เขาฆ่าแล้วและขามนุษย์ดิฉันไม่มีที่พึ่งไม่มีที่อยู่อาศัยนอนบนเตียงคนตายที่เขาทิ้งไว้ในประชา ที่ฉันเป็นผู้มีภัยแต่ไหนไหนบันเทิงไหนไหนบันเทิงอยู่ก็เพราะว่าทานของท่านภาษาิบุตรท่าแต่ท่านผู้เจริญที่ฉันมาครั้งนี้ก็เพื่อจะมาไหว้ภาษาิบุตรผู้เป็นปราชฎผู้มีความอนุเคราะห์เรื่องนี้เห็นจะไม่ตอ้องอธิบายฟังแล้วก็จําไว้ก็แล้วกัน,กนว่าพระอริยเจ้าแต่ทำบุญนิดเดียวเมนีสงใหญ่แยรีบรัด ขอตัดเอาเรื่องของเปรตอีสเตเปรตหนึ่งจะทันหรือไม่ทันไม่ทราบเอามาเราสู่กันปังหรือว่าค้อนี้เป็นเรื่องของคนอย่างพวกเราเราที่ได้ทิพยุจุยาลัไา็ได้ฌานได้มน้าเอานี้ได้ว่าได้อุปจารสมาธิก็แล้วกันจิวันนันธาพเพราะเรียกตะวันนันธาเปตวัตถุ เรื่องทั้งหมดนี้มาในพระสุตันิปิตสุตนัตนตบีดกคุตกริกายเปรตวัตถุแต่กล่าวว่านันทเสนอมบาสกนั่งกรรมฐานทำสมาธิจิตก็ถึงอุปจาระสมาธิอย่างพวกเราทำกันได้เห็นนางเปรตมีผิวดำมีร่างกายน้ากรีดตัวคูขละหน้ากลัวมีตาเหลืองเขี้ยวงอกออก เหมือนหมูถามว่าเราไม่เข้าใจว่าท่านเป็นใครนางตอบว่าข้าแต่ท่านนันดเสนเมื่อก่อนฉันชื่อนันทาเป็นพญย,ยาของท่านได้ทำกรรมมลาวกไว้จริงจากโลกนี้ไปไปสู่โลกเปรตท่านนันดเสนถามว่าเธอทำกรรมชั่วอะไรไว้ได้วยกายวาจาใจจึงมีผลอย่างนี้ นางตอบว่าเมื่อก่อนนี้ฉันเป็นหญิงดูร้ายหยาบคายไม่เคารพในท่านพูดคําชั่วหยาบแก่ท่านเมื่อจากท่านไปจึงไม่เกิดเป็นเปรตอย่างนี้ท่านันเดลเสนยังถามว่าเอาละเราจะให้ผ้านุ่งกับน,นางนี่แก้ผ้ายืนว่าไม่เป็นเรื่องล็อกเสื้อก็ไม่ใส่ผ้าก็ไม่นุ่งไม่ไหวเดี๋ยวฉันจะให้ผ้านุ่งแก่เธอ ขอเธอจะนุ่งผ้านี้แล้วก็จงเราจะนำเธอไปสู่เรือนไปเรือนแล้วจะได้ผ้าจะให้ข้าวให้น้ำจะได้มีความสุขจะได้ชมบุตรและลูกสะพ้ายคุ้นเธอมีหมายความเป็นเมียชาตินั่นเองนางเปก็ตอบว,ว่าผ้านั้นท่านจะให้ในมือของฉันวยมือของท่านก็ย่อมไม่สำเร็จประโยชน์แก่ฉัน ถ้าหากว่าท่านจะเลี้ยงจะทรงเคราะห์ฉันจริงๆแล้วก็ทำแบบนี้นะขอท่านจงเลี้ยงดูพิสุทั้งหลายผู้สมบูรณ์บริสีณผู้ปราศจากราคะคือไม่มีความกำหนัดจินดีในเพศเป็นผู้สูตรคือทรงความรู้ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเลี้ยงพระทั้งหลายเหล่านั้นให้อิ่มหนำสำราญแล้วให้ข้าวให้น้ำ แลอุทุศอิทิศส่วนกุศลไปให้ฉันเมื่อท่านทํำอย่างนี้ฉันจะมีความสุขนี่ยากโยมจําให้ดีนะอย่าไปเผากระดาษส่งไปให้เผาตึกกระดาษเผาร้อกระดาษเผาแบงกระดาษผีไม่เอาเะไอกระดาษเพ่เเผาน่ะเขาต้องให้จำแบบนี้หรือเวลาสานาทีเล่าลัดลัดก็เป็นอันได้ความว่าขอตัดความไปเลย ท่านนันดาเสงก็ปฏิบัติตามนั้นเมื่อปฏิบัติแล้วคือถวายแก่พระอรหันต์ในสมัยนั้นพระอรหันต์มีอยู่เพราะเป็นสมัยที่องค์สมเด็จพระบรมครูยังทรงพระชนชีพในที่สุดทําเสร็จแล้วท่านนันดาเสนก็ทิศสุขุสุนนั้นให้แก่นางเปรตผู้เป็นปัญญาเมื่อนางเปรตผู้เป็นปัญญาได้รับโมทนาแล้วก็มีร่างกายประกอบวฏิทิป มีความสวยสดงดงามมีเครื่องประดับอันเปรติมีแสงสว่างแจกากายมีวิมานเป็นที่อยู่มีสาอุกรณีเป็นที่เล่นมีความสุขสบายมากจึงปรากฏกายให้นันเเสนทราบในคืนหลังถ้านันเเสนผู้เป็นสามีเห็นก็ตกใจไม่รู้ว่าเป็นใครยังถามว่าแม่เทพิดาเธอเป็นใคร นายก็ตอบว่าท่านอนตเสนฉันเป็นพญญาของท่านที่เป็นนางเปรตเมื่อคืนนี้ยังไงจําไม่ได้หรือนี่แล้วก็ท่านได้บําเพ็ญกุศลให้ฉันที่ฉันมาขอท่านท่านบอกว่าจเจ้าข้าวให้กินยาผ้าให้หนุ่งฉันบอกว่านั่นมันไม่สําเร็จประโยชน์แก่ฉันถ้าจะให้สําเร็จประโยชน์ให้ท่านถวายข้าวปลาหารแกบ่บรรดาพระภิกษุส,สงฆ์ผู้ทรงศีลบริสุทธิ โอ้มีจิตปราศจากราคะนี่หมายว่าตั้งแต่พระนาคามีขึ้นไปแต่ว่าท่านนำไปถวายแกบรรดาพระหลานทั้งหลายอน,นิสงส์ยิ่งมากอย่างนี้อาณบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเป็นนวันนางเปรก,ก็มีความสุขเวลามันก็หมดพอดีพูดไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วก็เลยเวลาขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนายรับฟังแล้วก็ทั้งจดทั้งจำ นำมาไปคิดแล้วก็นำไปปฏิบัติทำจิตขั้นตนให้เข้าสมาธิอย่างเร็วที่สุดก็เหมือนนันทเสงก็แล้วกันสามารถจะสัมผัสกับผีกับเทวดาได้เท่านี้ก็พออะไรสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วต่อที่นี้ไปขอยุติขอความสุขสวัสดิพิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ปูนผลจงมีเดีบันดาทานพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี